เอ้ย กัดอะไรกันเนี่ย กินไม้เหรอลูก หืม โอ้ หนูกินไม้เหรอ แอะแอะกัดกันแล้ว กินไม้ทำไม ฮ่าไอตัวก่อเรื่องไปก่อนเพื่อนแล้ว สายไหม อะไรมากี แล้วใครเนี่ย ฮะ โอ้ยโอชิ เจ้าประจำเลยนะเราอ่ะอือ พังทุกงานคาบทุกอย่างไว้ไข่หวานนี่ว่ะ <laughs> เฮ้ยจำผิดพ่อก็ยังจำผิดเลยอันนี้ไข่หวาน <laughs> เอ้ยสนให้ดื้อกัดทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยเนี่ยเอ้ย เลิกกัดกันได้ยังเดี๋ยวมันจะพังอ่ะนะเห็นไหม หืม มันก็พังหรอก ใส่ไหม เลิกกัดได้แล้ว ดูตัวอย่างนี่นี่นี่ไข่หวานนี่นอนอยู่กับพ่อเห็นไหม <laughs> ไป ไข่หวาน กัดเท้าในละดูทุกคน เอา พัง เละ กัดอะไรเนี่ยกัดทำไมเนี่ยกัดเพื่ออะไรเนี่ยเหรอ โอ้แต่ละตัวนี่เนาะ มันจะพังเลยลูก หืม นะ มันจะพังจะกัดทำไมมันหักหมดแล้วเนี่ยเอาไว้อันนี้นะเอาไว้อะไรรู้ไหมเอาไว้ตีเธอเอาไว้ตีเธอ เอาไว้ตีเธอเอาไว้ตีเธอ นี่นี่ไว้ตีเนี่ยใครดื้อนี่ฮะดื้อไหม อะไรดื้อ มามากัดอีกมา เดี๋ยว ตัวไหนจะกัดอีกไหม อ่า พูดไปอ้อนแม่แล้ว อ่า โดน แต่ละตัว ออกมาอย่างนี้ต้องมาฉี่หรือเปล่า
ไม่เอาแม่ตาไม่รักแล้ว
อันนี้โนริโนริโนริอันนั้นหรือยังลูกร้อนไหม
นี่โนริแต่เนี้ย
อะไร
โนริอยู่เนี้ย
โนริอันนั้นมากี้โอ้โหขนาดแม่ยังไอจำผิดเลยครับผมไม่ว่าแต่ทุกคนนะครับว่าจำน้องได้ไหมจำผิดกันทุกตัว เอาไว้ตีเอาไว้ตีเนี่ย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 จะกัดทำไมฮะ เอาไว้ตีนี่เห็นไหมนี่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 
ทำไม
ไว้ตี กัดนู่นกัดนี่แม่ ใครฉี่ใส่บ้านตีอีก
เอาใครอ่ะเนาะ
เอ้
ใครใครอ่ะ
ไม่ไหวเลยทุกคน ซนมากเห็นอะไรอยู่พื้นไม่ได้เอามากัดกันหมดเลยเนี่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 ยดื้อดื้อไหม หนูดื้อไหม ไปละ หนูนี่แหละดื้อเนี่ยนะไว้ตีนี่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 ไม้นี่นะไว้ตีไม่ใช่ไว้กัด ดูพังหมดเลยนะเป็นเศษเป็นเศษหมดเลยเห็นไหมทุกคน ทีนี้ใครดื้อนะพ่อจะตีตาจะตี ไข่หวานดื้อไหม ไข่หวานดื้อไหมลูกไข่หวานไม่ดื้อใช่ไหม ตัวไหนดื้อตัวอยู่ข้างในดื้อกันไหมน่ะนอนอย่าปิดพัดลมเพื่อนเด้อ ห้ามปิดพัดลมเพื่อนเด้อร้อนเด้อค่ะ มากี่ห้ามปิดพัดลมนะ ไม่ต้องเลย อ่าปิดร้อนเลยแหละไม่เปิดให้นะ <laughs> นะสายใหม่เนี่ยไปชอบปิดพัดลมเพื่อน ไม่ไหวฉี่ใส่บ้านอยู่ได้ มีฉี่ใส่บ้านอยู่นะทุกคนแต่อึออกไปอึข้างนอกบ้านได้แล้วนะครับฝึกน้องได้แล้วนะครับ อึนอกบ้านได้แล้วไม่อึใส่ในบ้านใส่ในห้องแล้วนะครับผมตอนกลางคืนก็จะออกมาข้างนอกกัน ปลุกแล้วก็ออกมาข้างนอก แม่ครับบ้านเหนื่อยไหมลูกหึ
โอ้ยเหนื่อยขนาดเลยพอ โอ้ยมันกวนเบิดขึ้นนมมันก็ยังกินอยู่อยากหลับอยู่นี่ มันดื้อขนาดเลยมันบ่ฮู้ว่าลูกไผดื้อคือแม่มันคักเลยเอ้ยแม่ตั้งแต่น้อยมันคือสิดื้อคักเนาะเด็กน้อยมื้อนี้เนาะ
ใช่ไหม ดื้อนะเราก็ดื้อนะดื้ออย่างนี้เลยนะ ตอนตัวเองเด็กๆก็ดื้ออย่างนี้นะ <laughs> ตัวใส่เด็กนะมันได้แม่มันนี่แหละ เออออกไปเล่นข้างนอกนะครับผมปล่อยนะฮะ ประตูหน้าบ้านนะไม่เคยปิดนะครับผม ทำไว้แต่ไม่ปิดครับ แม่ข้าวปั้นก็ไม่เคยหนีออกนะครับผมไม่ไม่ค่อยหนีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ก็คือแต่ก่อนเป็นสาวนั่นเอง กำลังคึกก็เลยหนีบ้างนะครับแต่ตอนนี้เปิดประตูหน้าบ้านไว้ก็ไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็คือง่วงนอนนะครับลูกกวน จะนอนข้างล่างไม่ได้ลูกดูดนมดูดนมนะครับจะขึ้นไปนอนที่นอนด้วยเลยนะฮะ เด็กๆก็นี่ฮะ เห็นไหมออกไปฉี่เรื่อยๆครับผม ประมาณนั้นครับผม